วิธีแก้กรรมตนเองให้เกิดผลดีกับชีวิตพ้นทุกข์ กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นคืนสนอง สำนวนสุภาษิตนี้คล้ายคลึงกับการทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ตามหลักพระพุทธศาสนา เชื่อกันว่ามนุษย์ทุกผู้ทุกนามล้วนมีกรรมเป็นของตนเอง เมื่อทำให้ผู้ใดเจ็บปวด ย่อมต้องได้รับผลของกรรมนั้นกลับคืน ซึ่งวิบากกรรมของแต่ละคนล้วนแตกต่างกันออกไป บางคนป่วยไม่ทราบสาเหตุ บางคนลำบาก บางคนตกงานบ่อย วิบากกรรมนี้ตามมาหลายภพหลายชาติ ซึ่งมีส่วนทำให้เราเกิดมาแตกต่างกัน กรรมคือการกระทำที่ประกอบด้วยเจตนา ทั้งในอดีตชาติหรือในปัจจุบันก็ล้วนเป็นกรรมทั้งสิ้น ซึ่งสิ่งเหล่านั้นมีผลกระทบต่อปัจจุบันและอนาคต ใครทำกรรมใดไว้ กรรมนั้นย่อมไปตกอยู่ที่ผู้กระทำ ไม่มีใครหลุดพ้น หรือหนีจากกฎแห่งกรรมนี้ได้ วิบากกรรมของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไป บางคนว่างงาน บางคนไม่ประสบความสำเร็จกับการงาน ครอบครัวมีเหตุต้องทะเลาะกันเสมอ มีปัญหากับคนรักเป็นระยะระยะ สร้างความทุกข์ให้กับตนเองอย่างมากมายมหาศาล ดังนั้นวิธีการแก้กรรมให้ตัวเองจึงมีมากมาย แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคล หนทางในการบรรเทาวิบากกรรมนั้น ซึ่งอาจทำได้หลายวิธี ถ้าเจ้ากรรมนายเวรจากส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกาย บริเวณที่เจ็บปวดได้อโหสิกรรม จะหายเจ็บป่วยทันที กรรมนี้จะบรรเทาและชีวิตจะดีขึ้น โดยสังเกตจากตัวเราว่า มีสิ่งที่ดีเข้ามามากขึ้น ที่ป่วยก็จะหาย ที่จนก็จะเริ่มมี แสดงว่าเราเริ่มมีบุญแล้ว หากกรรมยังเยอะก็ยังลำบากอยู่ วิธีแก้กรรมไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ เช่น การใส่บาตร การถือศีล กินเจ ช่วยผู้ที่เดือดร้อน ถวายสังฆทาน สวดมนต์ ภาวนา กราบบิดามารดา ล้วนเป็นมหากุศล การทำบุญให้อธิษฐานจิตทุกครั้ง เพื่อนำส่งบุญให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้น เจริญขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนเป็นกุศลและเป็นบุญทั้งสิ้น ให้ตั้งนะโมสามครั้ง กล่าวคำว่า ข้าพเจ้า นาย ก นาย ข ก็ว่าไป เกิดวันเดือนปีเท่าไหร่ อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตถึงบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก รวมถึงองค์เทพ พรหม ที่ปกปักรักษาร่างกาย สังขาร วิญญาณลูกอยู่ วันนี้ลูกตั้งจิตถวาย ถวายอะไรก็ว่าไป ลูกขอถวายบุญนี้ แด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ รวมถึงองค์เทพ องค์พรหมทั้งหลาย ให้มีพระบารมีมากขึ้น และขอให้ทุกๆ พระองค์นำส่งบุญให้ลูกเจริญขึ้น ทั้งการงาน การเงิน ความรัก ให้ลูกมีเดช ปัญญา โภคะ ทุกภพทุกชาติ และขออุทิศบุญกุศลนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ รวมถึงวิญญาณที่ตามมา วิญญาณโปร่งใส ทุกผู้ทุกนาม ทุกคน ศัตรูหมู่มาร มนุษย์ บริวาร ญาติมิตร คนรับใช้ สามีภรรยา บุตรธิดา ทุกภพทุกชาติ ขอให้ได้รับมหากุศลนี้ และอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ให้ขาดจากกัน ณ เดี๋ยวนี้ บัดนี้เถิด สาธุ ขอให้ข้าพเจ้ามีบุญบารมีสูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้น เต็มขึ้น เพื่อช่วยสังคมให้สูงขึ้น และสร้างคนให้เป็นพระต่อไป และให้เกิดปัญญาทางธรรม เกิดปัญญาทางโลกทุกคน สมบูรณ์พูนผลทุกอย่างด้วยบุญที่ทำ สาธุ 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 ทั้งนี้ก็ต้องหมั่นทำความดี ทำบุญตักบาตร แล้วก็ฟังธรรม ฟังสิ่งดีๆ ให้จิตใจเรามีพลังบวกนะครับ ช่วยเหลือผู้อื่นไปด้วย จึงจะเป็นการสร้างกรรมดีให้เกิดขึ้นกับตนเอง การที่เรามีจิตใจดีหรือตั้งใจดีทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ล้วนเป็นกุศลและเป็นบุญทั้งสิ้นครับ ขอบคุณมากๆ ครับ ถ้าหากว่าเสียงวิดีโอนี้นะครับ เป็นประโยชน์สำหรับทุกๆ ท่านที่ฟังอยู่ ก็ขออนุโมทนาบุญกับบุรพาจารย์ทุกท่านที่ได้แชร์คำอธิษฐานนี้นะครับ ขอบคุณครับ